สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของหลังเกมในโคตรบิ๊กแมตช์ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับอาร์เซนอลเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เสมอกันไปสนุกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการแบ่งแต้มกันแต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองว่านี่คือการตัดแต้มกันเองครับ หายไปสองคะแนนทั้งคู่ฮะแล้วมันทำให้ตอนนี้เข้าทางลิเวอร์พูลใช่หรือไม่ ผมเชื่อว่าตอนนี้เดอะค็อปทุกคน มี รอยยิ้มที่มุมปากครับหลังจากจบเกมที่บ้านของอาร์เซนอลนอนหลับฝันหวานฝันดีกันเลยทีเดียวตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าแฮปปี้กระปี้กระเป๋าเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นสัปดาห์ของพวกเขาอย่างแท้จริงลงสนามในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้เอาชนะเอเวอร์ตัน เชลซีก็ดันมาสะดุดที่บ้านของแมนยูนะครับ อาร์เซนอลกับแมนซิตี้ที่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะแต่กลับกลายเป็นว่า เสมอกันครับ แม้ว่าอาร์เซนอลจะรอดพ้นจากการปราชัยขาบ้านของตัวเองเพราะว่าโดนแมนซิตี้นำไปก่อน นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า เกมนัดเนี้ย ควรจะต้องเอาชนะแมนซิตี้ด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าคุณคิดถึงในเรื่องความเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เกมแบบนี้สถานการณ์ล่าสุดแบบนี้ ควรจะต้องเป็นผู้ชนะนะครับ อันนี้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่อย่างใดนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าแมนซิตี้ครับ ดังนั้นมันควรจะต้องเป็นสามคะแนนแต่ดันมาพลาดครับ ต่อให้ว่ามิเคลอาร์เตต้าจะกลายเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ไม่แพ้ เป๊ปเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแต่ stat เหล่านั้นใครจะไปจำครับ มันจำในเรื่องของผลลัพธ์ครับจำในเรื่องของสุดท้ายปลายทางเนี่ยคุณจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับในประเด็นของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ทำไมผมถึงคิดว่านี่คือเกมที่ แฟนปืนไม่ควรจะน่าพึงพอใจ กับการที่ได้คะแนน กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผมรู้สึกว่านี่คือโอกาสที่ดีมากๆของอาร์เซนอลในการที่จะทุบเอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองพร้อมกับรักษาช่องว่างระหว่างพวกเขากับหงแดงลิเวอร์พูล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ลิเวอร์พูลเตะก่อน ได้ลุยก่อนแล้วได้สามคะแนนไปก่อนเนี่ย สิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำให้ได้ก็คือการชนะเหมือนกับลิเวอร์พูลครับแล้วรอให้หงแดงเนี่ย สะดุด ลื่นล้ม แล้วช่วงณเวลานั้น สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้คือชนะแล้วแซงหน้าทางลิเวอร์พูลไป แต่กลับกลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลชนะ อาร์เซนอลไม่ชนะ นะครับ อันนี้คือเรื่องที่มันไม่ควรจะต้องเกิดขึ้น ต่อมาเลยครับคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย มาเยือนในแบบที่ไม่ได้ full team ตัวผู้เล่นที่เป๊ปคิดจะใช้ตั้งแต่ทีแรก ก็ไม่ได้อยู่ในสนามกันหลายคน ไม่ว่าจะเป็นโอมามามุชก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ รายานแชกีตัวใหม่ที่ดึงมาจากทางโอลิมปิกลียงก็ไม่ได้อยู่ในสนามเพราะว่ามีการบาดเจ็บ รายานเอ็ดนูริ แบ็กซ้ายจอมเทคนิคจากบูฟก็มีการบาดเจ็บ นะครับฟูลแบ็กสองข้าง ก็ยังไม่สามารถที่จะหาความลงตัวได้ แบ็กซ้ายใช้ดาวรุ่งโอเรรี่แบ็กขวาใช้อับดูโดกีคูซานอฟ เห็นไหมมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกได้ว่าแมนซิตี้มาเยือนครั้งนี้เป็นรองอาร์เซนอล เท่านั้นไม่พอนะครับ โรดรี ต่อให้ว่าอยู่ในสนามก็จริงแต่ไม่ใช่โรดรีที่อยู่ในช่วง peak อยู่ในช่วง top form ก่อนที่เขา จะพุ่งชนกับอาการบาดเจ็บหนักๆครับเขากลับมาได้จริงครับแต่ร่างกายยังไม่เป๊ะเหมือนเดิมฟอร์มยังไม่ถึงขีดขั้นที่ใช้คำว่าดีได้คือประมาณกลางๆพอใช้เท่านั้นเองครับ แล้วเท่านั้นไม่พอ แมนซิตี้มาเยือนเอมิเรตสเตเดียมครั้งนี้ผมบอกเลยนะถ้าแผนหลุดไปจาก แผน A เนี่ย หน้า B หน้า C เนี่ยบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ work คุณลองดูครับโอเคสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยถ้ามองถึงตามหน้ากระดาษเรากางออกมาเฮ้ยมันได้นะมีฟิลโฟเดนมีโดกูมีแบรโนซินบามีทิเจนี่ไรเดอร์มีโรดรีเห็นไหม ข้างหน้าก็คือเออร์ลิงบรอสฮาแลนด์ที่ชอบยิงอาร์เซนอลซีซั่นก่อนก็ยิงแล้วก็ออกตัวมาก็ยิงเห็นไหมลูกนั้นน่ะ แต่ถ้ามันผิดเพี้ยนไปจากแผน A ล่ะ แผน B แผน C จะเป็นยังไง นะครับ ตัวสำรองเนี่ย มีออสการ์บ๊อบ มีซิวินโย แล้วไงต่อครับเขาเป็นพวกสายยิงประตู ต่อเนื่องหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ดังนั้นนี่คือ สิ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าขุมกำลังเชิงลึกในตอนนี้ แมนซิตี้เป็นรองอาร์เซนอลมากเหลือเกินครับ ต่อมาครับคือในเรื่องของอะไรครับ สภาพร่างกายครับ แมนซิตี้เนี่ยมาเยือนแบบสภาพร่างกายที่ไม่ได้สด ไม่ได้เปรี้ยเท่ากับอาร์เซนอลอาร์เซนอลลงเตะกลางสัปดาห์เหมือนกับซิตี้ก็จริงครับแต่ลงเตะกลางสัปดาห์ตั้งแต่ในคืนวันอังคารครับมีกี่วันล่ะครับมีเวลาพักกี่วันก่อนที่จะมาเจอกันในวันอาทิตย์ ส่วนแมนซิตี้ครับ เตะในค่ำคืนวันพฤหัสบดี ได้ชัยชนะก็จริงครับเหนือนาโปลีแต่ร่างกายเนี่ยถูกใช้งานไปเยอะ แล้วมีเวลาพักเพียงแค่สองวันเท่านั้น ความสดใหม่สภาพร่างกายที่มันดูดีมัน fresh เนี่ย อาร์เซนอลดูดีกว่าครับ ดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างน่าจะเป็นในเรื่องที่เข้าทางอาร์เซนอลครับขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเนี่ยจะทำประตูได้เหนือกว่าแมนซิตี้หรือไม่ แล้วถ้าดูจากหลังจากจบเกมครับ หลังจากจบเกมเนี่ย อาร์เซนอลมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลเยอะมากนะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คืออีกครั้งหนึ่ง ที่เราไม่ได้คุ้นเคยกับแมนซิตี้ ที่มีการครองบอลน้อยกว่าคู่แข่ง นะครับ คือเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้กับแมนซิตี้ที่เฮ้ยทำไมครองบอลต่ำจังวะ ทำไม ลงไปเล่นเกมรับกันแบบเต็มตัวขนาดนั้น จากเรือใบที่แล่นฉิวกลายเป็นเรือบัสที่เป็นเรือบัสสองชั้นรออุด เล่นเกมรับ มีวินัยเข้มข้น แล้วใช้เกมโต้กลับ เนี่ยคือมันเป็นภาพที่เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับทางแมนซิตี้วะเนี่ย เป็นภาพที่เราไม่ได้คุ้นเคยกันถูกต้องไหมแต่ปีนี้จะเป็นปีที่เป๊ป จะเลือกใช้งานแบบนี้บ่อยครับ ในเวลาที่เขามองโลกความเป็นจริงว่าขุมกำลังชุดนี้ขาดหายไปเยอะ นะครับตัวหลักมีอาการบาดเจ็บรบกวน สามถึงสี่ รายคุณภาพเชิงลึกมันก็เลยค่อยๆ drop ลงไป ตัวเลือกหลายๆคนมันยังไม่อยู่ในช่วงเวลาที่ top form ในขณะเดียวกันครับแนวรับก็ไม่สามารถที่จะมาบิวอัพจากแนวรับได้เหมือนเคย ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูมาที่เซนเตอร์ทางออกไปอยู่แบ็คขวาขยับมาตรงกลางค่อยๆเซตอะไรขึ้นมาเล่นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับมันจะเป็นแมนซิตี้ที่ เน้นฟุตบอล direct มากขึ้น เล่นฟุตบอลฉับฉวยมากขึ้นเล่นเกมโต้กลับฉับพลันมากขึ้นเหมือนกับประตูแรกที่ทำได้รับอยู่ดีๆพอแกะ press ได้แล้วเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ปล่อยบอลให้เพื่อนเนี่ยแบบนั้นเลยจะเป็นแบบภาพแบบนี้เพราะว่าอะไรคุณไม่สามารถบิวอัพจากแดนหลังได้อีกแล้วครับเพราะว่าผู้รักษาประตูเปลี่ยนไปไง นะผู้รักษาประตูไม่ใช่เอเดซอนครับที่ใช้เท้าได้เก่งผ่านบอลสั้นๆแม่นยำเด็ดขาดมีเป้าหมายแต่จิโจดอนารูมานายประตูชาวอิตาเลียน ที่ย้ายเข้ามาคนละเวกับเอเดซอนเห็นไหมหลายๆครั้งเนี่ยจิโจดอนารูมาเลือกที่จะสาดบอลยาวเตะบอลโด่งไปเพราะว่า นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดเขาไม่ได้เก่งเรื่องของการใช้เท้ายกเว้นการใช้เท้าป้องกันประตูโชว์ super save แบบนั้นมันก็เลยเป็นภาพที่ดูขัดหูขัดตานะแต่ถูกต้องแล้วที่เป๊ปเลือกแบบนั้นโอเคมันเข้าแผนตามแท็กติกที่วางเอาไว้ยิงประตูแรกก่อนเลยเออร์ลิงบรอลต์ฮาแลนด์นี่ถูกโฉลกกับอาร์เซนอลมากลูกนั้นก็ต้องชมนะครับในการที่จะ sprint ตัวขึ้นไปแล้วก็เอาชนะในเกมรับของทางอาร์เซนอลก่อนที่ยิงด้วยเท้าขวาอย่างเด็ดขาด ช็อตนั้นเกมรับของอาร์เซนอลก็พลาดนะครับ เหม่อลอยไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ประกบติดทางด้านของเออร์ลิงบรอลต์ฮาแลนด์นะครับคือกองหลังตามไม่ทันมันก็เลยทำให้มันมีจังหวะที่กองหลังอาร์เซนอลเนี่ยต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบหนึ่งต่อสองแล้วช็อตนั้นโอ้โหการปล่อยบอล คือเนียนตามากนะครับแล้วก็ยิงได้อย่างเด็ดขาดพอขึ้นนำปุ๊บเนี่ย เน้นความรัดกุมนะครับแล้วก็เล่นเอาชัวร์เล่นเพื่อความแน่นอน รอเวลาให้อาร์เซนอลเนี่ย โจมตีเข้ามาบุกเข้ามาเดี๋ยวค่อยอาศัยเวลาในการที่เกมโต้กลับอะไรแบบนี้ดีกว่าซึ่งก็เป็นภาพที่โอเคมันเป็น one way มันเป็นทางเดียวของอาร์เซนอลเลยนะครับในการที่จะต้องบุกใส่พยายามยังไงล่ะในการที่จะทวงประตูคืนนะครับครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็นครึ่งเวลาแรกที่ผมรู้สึกได้ว่าอาร์เซนอลครองบอลเหนือกว่าทางซิตี้ก็จริงแต่จังหวะจะโคนในการทำประตูเนี่ยถือว่ายังไม่เข้าตากรรมการครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการครองบอลเหนือกว่าแมนซิตี้อย่างชัดเจนมากแต่สิ่งหนึ่งที่ ขาดหายไปแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอคือการ ส่งลูกบอลให้ตรงกรอบครับ การยิงตรงกรอบของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเท่ากันเป๊ะเลยครับทั้งที่เปอร์เซ็นต์การครองบอลสวนทางกันอยู่ที่ สามสาม มันเป็นไปได้ยังไงครับ อาร์เซนอลครองบอลได้ตลอดเวลา มีโอกาสในการที่จะเซตบอลเกมรุก มากกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ทำไมถึงยิงตรงกรอบได้เพียงแค่สามล่ะ นั่นคือปัญหาครับมันปัญหาสะท้อนเห็นถึงว่าอาร์เซนอลเล่นเกรงเกินไปอาร์เซนอลขาดความละเอียดในตัวเอง เก็บจังหวะสองได้แต่พอจะลุยต่ออ่ะทำบอลลั่นทำบอลเสียมันไม่ปะติดปะต่อทั้งๆที่พื้นที่แนวรับของแมนซิตี้มีพื้นที่ว่างตรงนั้นอยู่แล้วครับแต่อาร์เซนอลขาดลูกหนัก ขาดลูกเด็ดขาดปราศจากความเฉียบคม ในขณะเดียวกันครับ ลูกที่เป็นเครื่องหมายการค้า ลูกเตะมุมอาร์เซนอลมีโอกาสเตะมุมเนี่ยสิบเอ็ดครั้งนะ แต่ทำอะไรแนวรับของแมนซิตี้ไม่ได้ครับทั้งที่แนวรับของแมนซิตี้จริงๆเนี่ยก็มีความเปราะบางในเรื่องของการ ป้องกันลูกกลางอากาศจนกระทั่ง เรือใบสีฟ้าได้จีโจดอนนารุมา เข้ามาร่วมทีมครับ ไอ้ปัญหาลูกกลางอากาศก็ค่อยๆ หายไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าจีโจดอนนารุมานั้น เป็นผู้รักษาประตูที่มีสรีระ สูงมากครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรแล้วเขาสามารถ ออกมา ชกออกมาปัดออกมาป้องกัน ได้หลายจังหวะ นี่คือ ความสามารถของจีโจดอนนารุมาที่ได้รับการยอมรับมาโดยตลอดว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีการตื่นตัวดี ปฏิกิริยาตอบสนองดีกล้าออกมาตัดบอลแล้วก็ พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะชนทุกจังหวะเลยขณะเดียวกันในเกมนัดนี้เขาก็โชว์ super save สองครั้ง นะฮะสองครั้งครึ่งแรกครึ่งหลังโชว์ super save ที่ปัดป้องไม่ให้แมนซิตี้โดนตีเสมอก่อนที่จะเป็นกราเบียมาติเนลลี่ลูกนั้นที่ตักบอลข้ามหัวเขาซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็โทษเขาไม่ได้เพราะมันเป็นช็อตที่เขาต้องออกมาปิดมุมแต่มาติเนลลี่เหนือชั้นกว่ากระดกบอลข้ามหัวเขาแล้วก็เป็นประตูตีเสมอแต่มันไม่ทันนะครับมันไม่ทันเพราะว่ามันอยู่ช่วงท้ายปลายเกมแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ ตลอดทั้งเกมจีโจดอนนารุมา ออกแรงเซฟ ลูกสำคัญเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนี่แหละครับคือปัญหาของอาร์เซนอล ในเวลาที่เจอกับ เกมที่มันต้องเอ้ยมันต้องโชว์ความเด็ดขาดมันต้องโชว์ความเขี้ยวโชว์ความแม่นยำ มีลูกพิเศษเนี่ยอาร์เซนอลยังไม่มีแบบนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าเสียดายตรงที่ว่าเฮ้ยแมนซิตี้เขามาเยือนแล้วแบบไม่พร้อมด้วยเราเลือกที่จะเล่นเกมรับด้วยจากการเล่นแบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อยู่ดีๆปรับมาเล่นเป็น ห้า สาม สอง หลังสามมีฟูลแบ็กสองข้างกองกลางแล้วทิ้งโดกูกับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์แล้วในช่วงเวลาที่ฮาแลนด์ต้องถอยออกไป ถอยไปอยู่ข้างสนามเนี่ยโดกูอยู่คนเดียวอันนี้แหละครับคือชัดเจนมากว่าเป๊ปต้องการซื้อเกมรับแล้ว หันมาเล่น ห้า สี่ หนึ่ง เล่นเกมรับเต็มตัววางเรือบัสสองชั้น แต่อาร์เซนอลก็ยังเจาะไม่เข้าครับ นี่แหละครับคือ คือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องคิดใหม่ต้องทำการบ้านหนักหน่วงเลยครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเจอกับคู่แข่งแบบเนี้ย อีกหลายทีมครับมันไม่ใช่แค่แมนซิตี้เท่านั้นครับ แล้วจะอาจจะเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าแมนซิตี้ด้วย เป็นเกมรับแบบธรรมชาติ วางรถบัสสองชั้นและอาร์เซนอลจะเจาะยังไงครับถ้าคุณยังเล่นก๊อกแก๊กคุณยังเล่นขาดความละเอียดแบบนี้ และยิ่งถ้าคุณเล่นแค่นี้ มีความอันตรายในการยิงประตูได้เพียงแค่นี้ บอกเลยคุณอาจจะทำแต้มหล่นเรี่ยราดไปมากกว่าเดิมครับในระหว่างเส้นทาง โอเคแหละ อย่างน้อยๆมันรอดจากการปราชัยครับยังดีกว่าที่จะโดนคาบ้านและ เส้นทางยังอีกยาวไกล ต่อให้ว่าตอนนี้ช่องว่างระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะอยู่ที่ห้า แต่ยังมีอีกหลายแต้มให้ไล่ล่านะครับแต่ถ้าคุณยังพลาดอีก จากควรจะได้สามกลายเป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นศูนย์ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูล ยังโกยคะแนนอย่างต่อเนื่อง เนี่ยนะพวกเขาเล่นยังไม่ได้เนี้ยบไม่ได้คลิกนะห้าเกมแรกพวกเขายังได้สิบห้าแต้มเต็มแล้วถ้าหาก ลิเวอร์พูลยังไปเรื่อยๆ อาจจะนำม้วนเดียวจบก็ได้ครับถ้าหากว่าอาร์เซนอลยังทำได้เพียงแค่นี้ เบาเกินไปในเรื่องของหมัดหนักหมัดน็อกในเกมรุกครับแต่ทั้งที่ ซัมเมอร์นี้คุณปิดจุดอ่อนปิดช่องโหว่ได้แทบจะทั้งหมดแล้ว แต่คุณยังไม่สามารถ ที่จะเอาชนะในเกมที่คุณต้องชนะได้แบบนี้ มันก็น่าสนใจว่า จะมีเกมไหนครับที่อาร์เซนอล ตื้อตัน แล้วไม่ได้สามคะแนนตามที่ตัวเองต้องการ นะครับ อาร์เซนอลต้องไปทำการบ้านหนักในเรื่องของการเป็นผู้ชนะ ในเกมสถานการณ์มันบีบคั้นแบบนี้ในเกมที่มันตื้อตันแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่ามิเคลอาร์เตต้าจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมส่วนแมนซิตี้ ห่างจากลิเวอร์พูลไปแล้วแปดคะแนนอันนี้ถือว่างานหนักเหมือนกันที่เราจะเห็นแมนซิตี้เป็นผู้ท้าชิงหรือว่าไปเบียดไหล่ต่อไหล่ในการแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลแต่ ประมาทคนอย่างเป๊ปไม่ได้ถ้าเจอกับช่วงเวลาที่คลิกแล้วก็ลงตัวเมื่อไหร่บางทีเราอาจจะเห็นแมนซิตี้ กลับมาอยู่ในพื้นที่สำคัญไล่ล่าตำแหน่งแชมเปี้ยนกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับแต่ตอนนี้อาร์เซนอลกับแมนซิตี้ก็ยังมีปัญหา ที่ต้องแก้ไขกันต่อทุกทีมมีปัญหาในการแก้ไขครับแต่เหนือสิ่งใดครับฟุตบอลมันวัดกันที่ผลการแข่งขันครับซึ่งครั้งนี้ทั้งอาร์เซนอลและทั้งแมนซิตี้ทำกันไม่ได้ ไปตัดแต้มกันเองเข้าทางลิเวอร์พูลเต็มๆนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยครับที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางของอีกา Channel อย่าลืมช่วยกัน support กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ดับเบิลยู ที เอฟ รับจัดการมัน และอีกา วี ไอ พี Present ร็อกทุกที่ Heavy ทุกดอก Heavyweight แล้วมันจะหนักกว่า เดือดกว่า มันส์กว่ากับ แปด วงสายหนักที่จะซัดกันด้วยเพลง แล้วมาเจอกันวันที่ สิบสาม ธันวาคม จองบัตรได้แล้วที่ Ticket Melon